ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และก็บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย วันนี้เราก็มาปรารภในการปฏิบัติ เพื่อมรรคผลกันต่อไป การปฏิบัติจริงๆเราต้องหวังพระนิพพาน ใครเขาจะบ้าว่าบ้าวันหลังก็ช่างเขาเถอะ การฝึกมโนมยิทธิของบรรดาท่านพุทธบริษัททำได้แล้วทุกคน และก็ทุกคนจงอย่าคิดนะว่าถ้าบวชเข้ามาแล้ว หรือว่าเข้ามาอยู่แล้วจะทำดีก็ได้จะทำชั่วก็ได้ สัญญาใดที่มีอยู่ก่อนบวชให้ระมัดระวังปฏิบัติให้เคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานเมื่อก่อนบวชถือว่าได้แล้ว ถ้าบวชแล้วทำสภาพเสื่อมก็จะต้องอยู่ที่นี่ไม่ได้ คนเลวๆไร้สัจจะไร้บารมีเขาไม่คบกัน สำหรับสัญญา10 รายการให้ประจำใจคิดไว้เสมอว่าเราจะละให้ได้ 1. สกายทิฏฐิ ใช้ปัญญาเบาๆอย่างพระโสดาบันและพระสกิทาคามี คิดว่าสภาพของร่างกายนี้มันจะต้องตาย มันอยู่ไม่นานเท่าไรมันก็ต้องตายกันแน่ ถ้าใช้กำลังสูงไปนิดถ้ากำลังของพระอนาคามี เห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกมีสภาพไม่ต่างกับถุงไถ่ที่ห่อจาระเดินไป เป็นนั้นว่ามองตามความจริงว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสกปรก ถ้ามองตามกำลังใจของพระอรหันต์ จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายนี้สักแต่เพียงว่าธาตุสี่มาประชุมกันมันเป็นธาตุที่อาศัยชั่วคราว ไม่ช้ามันก็เราก็จากกันถ้าคบมันมากเพียงใดเราก็มีทุกข์มากเพียงนั้น ถ้าเราจิตใจไม่เข้าไปสนใจกับร่างกายใจเราก็มีความสุข นี่เรื่องของสกายทิฏฐิต้องคิดอย่างนี้ทุกวันนะ แล้วก็บริการในสองวิจิกิจฉาความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยต้องไม่มีเพราะเรามีปัญญา ถ้าเราสงสัยเราจะมาบวชทำไม จะเข้ามาปฏิบัติฝึกศีลสมาธิปัญญาเพื่อประโยชน์อะไร ถ้าสงสัยก็ไปเสียพ้นจากที่นี่ ที่นี่ไม่ต้องการคนสงสัย และก่อนจะเข้ามาอยู่ให้สัญญากันแล้วว่าฝึกได้ดีแล้วเราจะไม่สงสัย การไม่สงสัยคือยอมรับนับถือต้องปฏิบัติตามทุกอิริยาบถ ทุกสิกขาบททุกถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญยกย่องว่าอย่างไหนดีทำอย่างนั้น พระพุทธเจ้าว่าอย่างไหนไม่ดีเราจะไม่ทำอย่างนั้นนี่คนไม่สงสัยเขาต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ศีลปตปรามาส ฆราวาสศีลห้า สมณเณรศีล10แล้วว่าอุบาสิกาจะเป็นศีลห้าก็ได้ศีลแปดก็ได้ พระศีล227ครบโดยอภิสมาจารย์ต้องครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเป็นพระเฉยๆก่อนบวชดีเข้ามาพูดดีบวชแล้ว มีอารมณ์โยเยอย่างโน้นอย่างนี้นั่นก็ไม่เหมาะสมนี่ก็ไม่ไหวหลบหน้าหลบหลังหลบการหลบงาน สันดานคนแบบนี้เป็นสันดานของสัตว์นรก นี่เราพูดกันธรรมะพูดกันตรงๆฉะนั้นถ้าจะเอาไม่ไหวจริงๆอย่าเข้ามาอยู่ในสถานที่นี้ ในสถานที่เขาจะมีให้ยังมีเยอะ ที่เขารับรองคนประเภทเลวๆนี่มีเยอะที่นี่ไม่ต้องการคนเลว ฉะนั้นคุณธรรมสามรายการคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาสที่ต้องละ ต้องทำให้ได้ และข้อต่อไปที่เราจะยังทำได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปอาจจะถึงก็สอง ก็ห้าสี่ด้วยกับกามฉันทะ ค่อยๆใช้กายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานเข้าไปตัด เห็นว่าร่างใช้ปัญญาพิจารณาว่าร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครก และก็ไม่มีการทรงตัวไม่มีอะไรมากแค่น้ำลายในปากอมได้บ้วนออกมาแต่ต้องไม่ได้ อุจจาระปัสสาวะมันอยู่ในท้องหิ้วไปหิ้วมาได้เพราะมันเคลื่อนออกมาเราไม่อยากจะมองแค่นี้ก็พอแล้วนี่ คิดไว้ทุกๆวันว่าเราจะตัดให้ขาดเรื่องความพอใจในร่างกาย ร่างกายเต็มด้วยความสกปรกโสโครก แล้วก็ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจมันเป็นอารมณ์ของความเลว คือความกระทบกระทั่งใดๆนิดหน่อยเกิดขึ้นก็ไม่ชอบใจอย่างโน้นไม่ชอบใจอย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบายภูมิ มันจะเข้าไปสร้างความเดือดร้อนความทุกข์ในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็มีทุกข์ มีแต่ความเร่าร้อนตายไปแล้วก็พบกับความเร่าร้อนนั่นคืออบายภูมิเราไม่เอา ตัดด้วยกำลังของพรหมวิหารสี่ แล้วก็ตัดถ้าพรหมวิหารสี่ไม่พอใจก็ตัดด้วยกำลังของกสิณสี่ คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว นั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกคนที่ฟังได้มโนมยิทธิอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นของไม่แปลก ใช้กำลังของมโนมยิทธิใช้กำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถอยหลังชาติกันไปแต่ละชาติว่าเราเคยตกนรกเพราะความโกรธมีกี่ครั้ง ดูตัวเราให้ดีเราตกนรกเพราะความโกรธนั้นมีเท่าไหร่ ไปดูแล้วเสวยผลไปยังไงตกนรกเพราะกำลังของความเมาในร่างกายเห็นว่าร่างกายที่มันเลวเห็นว่าดีนี่เป็นยังไง ร่างกายที่ตัดนี่เขาตัดด้วยสกายกตานุสติกับอสุภกรรมฐาน เราใช้กำลังของความเป็นทิพย์ของจิตเข้าไปถอยหลังไปดูสภาพเดิมเราเกิดมากี่ชาติ เป็นอะไรบ้างร่างกายมันทรงตัวไหม มันก็ไม่มีการทรงตัวจะพบกับความสกปรกที่มันหลั่งไหลออกมาทุกวัน ถอยหลังเข้าไปจำสภาพแต่ละชาติละชาติที่มันเลวๆมันก็เลวทุกชาติ ไม่มีร่างกายชาติไหนมันเป็นร่างกายดีมันเป็นร่างกายเลวเท่านี้จิตมันก็จะถอยหลัง แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ไปมองดูรูปราคะคือรูปฌาน อรูปราคะคืออรูปฌานถ้าตัดสกายทิฏฐิกับขอโทษถ้าตัด กามฉันทะกับปฏิฆะได้แล้วก็เป็นพระอนาคามี เราจะถึงและไม่ถึงเราก็พยายามแต่ค่อยๆคิดค่อยๆนึกค่อยๆพิจารณา หลังจากนั้นถ้าทำได้มั่นคงอย่าลืมนะ พระอนาคามีนิบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาส อารมณ์ใจจะต้องทรงศีลแปดเป็นนิจ คือไม่ต้องมีใครบังคับและจิตมันไม่พอใจศีลห้า เพราะอนาคามีเป็นพรหมจรรย์แต่อนาคามีแปลว่าผู้ไม่ครองเรือนคือไม่มีคู่ครอง ถ้ามีคู่ครองอยู่แล้วความรู้สึกในระหว่างเพศมันไม่มี ความโกรธจริงๆไม่มีในพระอนาคามีจิตเป็นสุข มีลมเยือกเย็นอันนี้สบายมากสุขเหลือเกิน ต่อมาก็ตัดกวาดผงรกใจ ได้แก่รูปราคะคือความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌาน และก็อรูปราคะคือความหลงไหลใฝ่ฝันในอรูปฌาน อันนี้ความจริงไม่หนักเราจะหลงทำไมระวังนิพพานรูปฌานและรูปฌานส่งเราไปถึงพรหมเท่านั้น เราก็ดันด้นอดทนใช้ปัญญาความจริงแค่อนาคามีเขาก็ไม่หลงแล้วท่านวางไว้ก็พูดไปตามท่านไม่พูดมาก ต่อไปก็ตัดมานะการถือตัวถือตน ไม่ต้องตัดมากคิดว่าคนกับสัตว์มีสภาพเหมือนกันคือมีธาตุสี่เหมือนกัน เราคิดว่าสัตว์มันต่ำสามมันต่ำที่ไหนมันก็มีธาตุสี่มีความสกปรกในร่างกายมีความต้องการเหมือนเรา เราสิบางครั้งเลวกว่าสัตว์ ความพอของจิตมันไม่มี สัตว์มันไม่เคยไปโกงใครไม่เคยไปโกงทรัพย์สินของใครไม่เคยไปแย่งความรักความรักก็เป็นอิสรภาพ สัตว์ไม่มีการโลภโมโทสันเท่าเราพวกเราระยำมากกว่า มองดูจะไปถือตัวเราดีกว่าสัตว์คนก็ดีสัตว์ก็ดีมีธาตุสี่เหมือนกันร่างกายสกปรกเหมือนกันทรุดโทรมเหมือนกันพังเหมือนกัน ก็เลยไม่มีอะไรที่เราจะต้องเหยียดหยามกันแค่นี้ คิดเบาๆส่วนละเอียดกว่านี้มันจะเกิดไปเองปัญญา หลังจากนั้นก็ตัด อุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งซ่านตอนนี้ก็ไม่ยากแล้ว ใจตรงนิพพานว่าถ้าได้อนาคามีแล้วไม่มีอะไรหนัก หวังหลังจากนั้นก็ตัดวิชาคือความโง่คือหลงในรูปในหลงในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกมันก็ไม่มีอะไร ขนาดนี้แล้วไม่ต้องอธิบายกัน จึงกระทั่ง กำลังใจมีความสุข มีความสุขกับมันป่วยไข้ไม่สบายร่างกายป่วยไข้ไม่สบายใจก็มีความสุข กระทบกระทั่งที่อารมณ์ที่ไม่ชอบใจขนาดไหนใจก็ยังมีความสุข ความแก่เข้ามาครอบงำขนาดไหนใจเราก็มีความสุข มันจะตายเมื่อไรใจก็ยังมีความสุขนี่คืออารมณ์ของพระอรหันต์ สังโยชน์10รายการนี้ต้องใคร่ครวญศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยชน์3รายการต้องทำให้ได้ ตอนนี้การที่เราจะปฏิบัติให้ได้ดีจริงๆอย่าลืมบารมี10วันนี้ก็จะมาย่ำบารมีกันเอาล่อไมโครโฟนกึ่งขึ้นแล้ว ย่ำบารมีกันว่าบารมีนี่มี10ท่องจำให้ได้ ถ้าสังโยชน์10รายการยังละไม่ได้หมดเรายังไม่ใช่คนดี จำให้ดีนะ จะไปนั่งเมากันนะจะนึกว่าผมไม่รู้นะ พระนำเมากำลังใจกันนะจะนึกว่าผมไม่รู้ เพราะอะไรเพราะผมเคยเมามาก่อน กำลังใจที่ยังมีอุปาทานยังมีนิวรณ์เข้ากินนะไม่ใช่กำลังใจดีหรอก แต่ว่าเราก็พอใจที่มันตัดเลวลงไปได้เยอะ แล้วก็ต้องพยายามตัดเลวต่อไป เลวที่เราจะมองก็คือสังโยชน์10ประการเรายังไม่ได้อะไรบ้าง ถ้าละยังไม่ได้หมด นั่นยังไม่ดี ละได้หมดแล้วถ้ากำลังใจยังไม่เข้าถึงนิพพานกายยังมีอยู่ยังไม่ดี เพราะตัวไม่ดีเรายังอยู่กับตัวไม่ดีคืออยู่กับร่างกายที่มันไม่ดี ก็ยังดีไม่พอ ต้องเข้าถึงความดับที่ไม่มีเชื้อ ดับทั้งกิเลสดับทั้งขันธ์ อารมณ์และร่างกายจุดทรมานไม่มีสำหรับเรานั่นดีมากคือไปพระนิพพาน ต่อไปสิ่งที่จะส่งเสริมความดีทำให้สัญญา10ประการครบถ้วน ทุกคนต้องทบทวนให้ดีนะทุกวันจะได้ต้องส่งอารมณ์แบบนี้ ไม่อย่างนั้นคิดที่คิดว่าทำดีทำดีแต่มันยังไม่ดีหรอก ก็คือได้แก่บารมี10อย่าลืมว่าใครก็ถามว่าบารมีแปลว่ายังไง ก็ต้องตอบเขาว่าที่นี่บารมีแปลว่ากำลังใจเต็ม เขาบอกว่าตามภาษาตำราบอกแค่เต็มเฉยๆบอกก็ช่างไปเลย ตำรานั่นมันตำราวัดอื่นไม่ใช่ตำราวัดท่าซุงปัจจุบัน วัดท่าซุงก่อนเขาจะเขียนตำราแบบไหนช่างเขาปัจจุบันในเขียนตำราว่าบารมีแปลว่ากำลังใจเต็ม กำลังใจเต็มในการให้ทาน กำลังใจเต็มในการรักษาศีล กำลังใจเต็มในสภาวะแห่งการถือบวชคือเนกขมะ กำลังใจเต็มพร้อมในการใช้ปัญญาเข้าตัดกิเลส ตัดอุปาทาน กำลังใจเต็มพร้อมที่มีวิทยาอุตสาหะความภาคเพียรต่อสู้อุปสรรคทุกด้าน งานการทุกอย่างไม่ท้อถอยเห็นงานเป็นกรรมฐาน กำลังใจเต็มด้วยความอดทนคือขันติ อย่าป้อแปนะ ที่นี่ก็ไม่ต้องการคนป้อแปป้อแปไปที่อื่น ถ้าบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ไปที่อื่นท่านเลย กำลังใจเต็มในการรักษาสัจจะ อารมณ์ใจที่จริง กำลังใจเต็มในการอธิษฐานตั้งใจไว้เฉพาะว่าเพื่อนิพพาน กำลังใจเต็มในการด้านการเมตตาไอ้ตัวเมตตาเนี่ยสำคัญ เมตตานี่หน้ามันต้องสดชื่นนะ ไอ้หน้าตุงเป็นตูดหมาหน้าบูดอย่างนี้เขาไม่มีเมตตาไม่เรียกเมตตา ให้คนอื่นเขาเห็นหน้าแล้วมีความยิ้มมีความชื่นใจ ไม่ใช่เห็นหน้าแล้วรู้สึกว่าหมาไอ้ตัวจังไรเนี่ยหน้าบูดมันก็นั่นมันก็ตูดหมา อย่างนี้มันใช้ไม่ได้ แล้วก็กำลังใจเต็มด้วยอุเบกขาอุเบกขาความยาวางเฉยนี่มาเฉย เฉยธรรมดาได้เฉยไม่สองอย่าง คือเฉยธรรมดากับเฉยในขันธ์ห้า อารมณ์ความว่า10รายการนี้ก็ต้องครบนะทุกวันต้องคิดหนึ่งทานการให้ สองศีลสากายวาจาและใจให้เรียบร้อย สามเนคขมะการระงับนิวรณ์เป็นขั้นต้น แล้วก็สี่ปัญญาพิจารณาเห็นว่าทุกคนสัตว์ทุกคนสัตว์ทุกเพศเป็นไม่เป็นเรื่องพังหมด วิริยะบากวิริยะมีความเพียรบากบั่นต่อสู้อุปสรรค ขันติมีความอดทนต่อประการด้วยประการทั้งปวงสัจจะทรงไว้ซึ่งความจริง จริงใจไม่ถอยหลังอธิษฐานตั้งใจไว้ตรงแน่อมเมตตามีความเมตตาปราณีจิตใจชื่นบาน ใจชื่นบานกายมันดีหน้าให้มันชื่นด้วย ไม่ใช่ทำหน้าตูมเป็นตูดหมา แล้วเบกขาวางเฉยสองขั้นนี่จะว่าแต่ละขั้นไปเลยนะ จำไว้เลยว่า10รายการนี้ต้องครบถ้วนกำลังใจทุกวินาที10รายการนี้สร้างให้เต็มขึ้นมา10รายการก่อนคือสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปตปรามาส กามฉันทปริฆะ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา10รายการต้นตัดให้พินาศไป แล้วก็10รายการหลัง ได้กทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาทำให้ทรงตัวให้เต็มที่ เป็นนั้นว่าขับไสไล่ส่งไป10และดึงเข้ามาอีก10วันนี้ก็มีเวลาเหลือ16นาทีจะอธิบายตามขั้น สำหรับทานบารมีทำยังไงมันถึงจะเต็ม การทำทานให้เต็มนี่ก็จะขอพูดย่อๆคือว่าข้าเศษนี้ต่อไปก็อย่าวนมาวนไป ในเวลาเที่ยงวันไม่ต้องเปิดอะไรกันวนก็อยู่แค่นี้สังย่อ10บารมี10อุทุมบริกาสูตรวนก็อยู่แค่นี้ ไม่ต้องเอาอะไรมาพูดกันมากแต่แค่นี้ทำไม่ได้จะไปฟังอย่างอื่นให้มันเสียเวลา สำหรับทานบารมี ทำกำลังใจทานเต็มทานนี่เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภ เป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้านิพพาน และทานนี่เป็นการสร้างความรักกำลังใจของบุคคลให้เกิดความรักต่อซึ่งกันและกันจะเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข ถ้าเราไปที่ไหนมีคนรักมากที่นั่นเราก็มีความสุข ถ้าไปที่ไหนมีคนเกลียดมากที่นั่นเราก็มีความทุกข์ ต้องระวังภัย แต่นี้ทำยังไงทานจึงจะครบถ้วนบริบูรณ์เอาพูดให้ฟังง่ายๆว่าเดี๋ยวจะสงสัยว่าทานเป็นเหตุให้เกิดความรักยังไงด้วยเหตุผลสั้นๆเอาตัวเราเป็นสำคัญสมมติเราหิวข้าวมันจะตาย ถ้ามีใครก็เอาข้าวให้กินสักอย่างถึงแม้ว่ากับข้าวมันจะไม่ดี ข้าวมันจะเย็นอาจจะกลายเป็นข้าวตังก็ได้ แต่พอกินประทังชีวิตไปได้อันอย่างนี้ เราจะมีความรักในคนให้หรือว่าเราจะเกลียดในบุคคลผู้ให้ ถ้ารู้สึกเกลียดในบุคคลผู้ให้ก็แสดงว่า เราก็ควรจะไปอยู่โรงพยาบาลบ้าได้แล้ว แต่คนดีนะไม่มีใครเขาเกลียดคนว่าให้มีแต่เขารักคนว่าให้ แต่ถ้าให้อย่างไม่มีพันธะ ถ้าให้อย่างมีพันธะเราอาจจะเกลียดผู้ให้ก็ได้ กินอิ่มเดียวบังคับให้ไปฆ่าควายให้ไปฆ่างัวเข้าไปฆ่าสัตว์ไปด่าคนโน้นไปตีคนนี้ไปขโมยคนนั้น ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ควรจะรักผู้ให้ ให้แล้วก็แนะนำเราให้มีความทุกข์คือทำลายความดี สร้างความเดือดร้อนไม่ควรรัก ทีนี้ถ้าเขาให้โดยไม่มีพันธะใดๆให้เพื่อกินเพื่อยังชีวิตให้ทรงอยู่เราก็ต้องรัก ที่พูดนี่ไม่ได้บังคับให้รักนะ ปกติคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยเขาต้องรัก แต่คนไม่รักคืออกตัญญูไม่รู้คุณคนมันก็มีหาไม่ยาก เวลานี้มีเดินคนที่เลวกว่าสัตว์เนี่ย ขอพูดง่ายๆว่าคนที่เลวกว่าสุนัขเนี่ยหาไม่ยาก นี่เราพูดของเราในสำนักของเรา คนอื่นฟังก็ฟังฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็จงอย่าฟัง ไม่ได้บังคับคนฟัง ไอ้คนที่เลวกว่าสุนัขได้เคยผมเนี่ยเคยสัมผัสมามาก ให้ความสุขทุกอย่าง ให้ความดีทุกอย่างเกื้อกูลทุกอย่าง แต่ว่าจากคนพวกนี้ก็เต็มไปด้วยความอกตัญญูไม่รู้คุณ แถมไม่ใช่อกตัญไม่รู้คุณเฉยมันทำลายเสียด้วยด้วยประการทั้งปวงหาทางทุกอย่าง เพื่อล้มล้างให้พินาศ ตัวคนเดียวไม่พอยังยกพวกมาไปจ้างพวกก็ไปจ้างหนังสือเนื้อหาด่าซะก็ไม่มีหาทางฟ้องร้องก็เยอะ นี่คนที่มาเลวๆกับสุนัข พูดภาษาไทยดีไหม สุนัขนี่ครับแปลว่าเล็บงาม แต่ว่าสัตว์ที่มีเล็บงามแต่ว่าภาษาไทยเขาพูดหมา ว่าคนที่เลวกว่าหมานี่พอหาได้ แล้วก็หาไม่ยากด้วยมีถมไป ฉะนั้นการให้ทานของบรรดาพวกเราเราทั้งหลายจงอย่าหวังผลตอบแทน และการให้ทานเพื่อหวังให้บารมีเต็มเพื่อการตัดโลภะเขาทำยังไง เป็นวิธีทำง่ายๆถ้าเราให้แต่ทานเฉยๆเนี่ยมันไม่มีผล ผลมันน้อยต้องให้ด้วยกำลังใจด้วย กำลังใจที่เราจะพึงให้นั่นคือว่าเอาทำอย่างนี้ ปกติของเราให้นั่งพิจารณาหาความเป็นจริง ว่าทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้บ่เกิดความรักและเป็นปัจจัยหรือว่าสร้างศัตรู ถ้าทานเป็นปัจจัยให้บ่เกิดในความรักเราก็พยายามให้ทาน วิธีให้ทานที่จะมีกำลังตัดความโลภจริงๆก็คือใช้จาคานุสติกรรมฐานประจำใจ จาคานุสติกรรมฐานนั้นได้แก่อารมณ์คิดจะให้ คิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ที่เกิดมาในโลกนี้ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์ แต่ว่าบางทีไอ้ความทุกข์มันเข้ามาบีบคั้นทั้งๆที่ไม่ต้องการมันด้วยความจำเป็น แล้วก็คิดว่าถ้าเขามีทุกข์เราจะสงเคราะห์ จิตคิดว่าอย่างนี้เสมอว่าถ้าเราไม่เกินวิสัยไอ้การให้ทานนะต้องให้พอเหมาะนะ อย่าให้เกินพอดีแล้วก็ให้ดูคน ไม่ใช่ใครก็ให้ด่า ต้องดูพระพุทธเจ้าที่ท่านทรงตรัสในเรื่องของอะไรในเรื่องของนางวิสาขา ว่าเขาให้เราจึงให้เขาไม่ให้เราจงอย่าให้ นั่นก็หมายความถ้าเราให้เขาแล้วเขาก็ให้เราเราให้ความเมตตาในเขา เราสงเคราะห์ในเขาเขาให้ความรักในเราเราให้ ถ้าเราให้ความเมตตาสงเคราะห์เขาแล้วเขาไม่ให้ความรักเขาเกลียดเป็นศัตรูเลิกให้ไปเลยไม่ต้องให้ ใครเขาจะสอนว่ายังไงอีกก็เชิญจะไปรับฟังใครก็ได้แต่ผมขอแนะนำว่าไม่ควรให้ต่อไป เพราะคนประเภทนี้นี่ผมลองมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ในเวลานี้ยังตั้งต้นไว้โดยเพราะใจว่าอาเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานัญญเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมัง การคบคนชั่ว เป็นอัปมงคล การไม่คบคนชั่วอย่างหนึ่ง การคบแต่คนดีอย่างหนึ่งการบูชาแด่บุคคลที่ควรบูชาอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นอุดมมงคล ฉะนั้นผมจึงขอตัดไปเลยผมทำมาสัก20 ปีกว่าคนทุกประเภทผมคบ สงเคราะห์ผมหมดเงินหมดทองไปนับไม่ได้ ญาติโยมทำบุญมาก็สงเคราะห์ด้วยการทั้งปวงบางทีเราไม่มีเราก็เกือบจะไม่มีกินให้เขา แต่ว่าคนที่เลวกว่าสุนัขคือเลวกว่าหมานี่ไม่เคยมองเลยในเมื่อเรามีทุกข์ เพราะว่าเขามีสันดานชั่วเป็นพาล ฉะนั้นเราก็ควรจะเชื่อองค์สมเด็จพระจิตตมารว่าการให้นี่ต้องเลือก ถ้าจะรับหรือมาบังคับในการขอ ไม่มีความเคารพในการขอเราจะไม่ให้ ทำใจเฉยๆว่าจงอย่าไปเมตตาคนชั่วเมตตาจิตมีได้แต่ว่าเราจะให้คนชั่ว ในเมื่อเขายังชั่วหนึ่งอยู่เราไม่ให้แต่คืนให้เราจะมีแต่ความเดือดร้อน อันนี้มาพูดกันถึงทานบารมี การให้ทานนี้ต้องประกอบด้วยความดีหลายประการ ในเวลา2 นาทีมันจะพอหรือเปล่ามันนี่ขยายเสียงมันเป็น ไอ้สเตอริโอเดี๋ยวฟังข้างโน้นชัดมาไม่ชัดมั่ง การที่เราจะให้ทานได้ก็คือหนึ่งอันดับแรกเราต้องมีจิตเมตตา ก็ต้องมีเมตตาบารมีเข้ามาผสม สองเราก็ต้องมีปัญญาเข้าพิจารณาว่าการให้ทานเนี่ยมันดีเกิดเป็นปัจจัยเกิดความรัก ใช่ไหม และการให้ทานก็ต้องมีวิริยะอดทนเพราะของทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ยากเอาตัดใจให้เข้าไป มีความเพียรตัดกำลังใจตัดมัจฉริยะ จะให้ทานได้ต้องมีขันติคืออดทนต่ออารมณ์ที่มันจะหวงแหน การจะให้ทานได้ก็ต้องมีสัจจะตั้งใจว่าจะให้เราให้จริง การให้ทานก็ต้องมีอธิษฐาน อารมณ์ที่ทรงไว้แต่กำลังความเดิมว่าฉันจะให้ทานคือตั้งใจไว้นาน นี่คนที่ให้ทานก็เป็นคนมีศีล ศีลคือความดี ศีลที่มีได้เพราะเมตตาเนี่ยตอนนี้เราก็ต้อง ถ้าเราไม่มีศีลเป็นคนใจร้ายโหดร้ายเป็นคนชอบลักขโมยมันให้ไม่ได้หรอก นี่คนที่ให้ทานจริงๆอย่างน้อยต้องมีศีลข้อที่หนึ่งมีอารมณ์เมตตาแล้วก็มีศีลข้อที่สองคือละจาก อทินนาทาน ใจจึงให้ทานได้การให้ทานได้ต้องมีเนกขัมมะ คือเวลาที่เราจะให้ทานอารมณ์รักในระหว่างเพศมันก็ไม่มีอารมณ์โกรธก็ไม่มี ถ้ารักเราโกรธเราให้ทานไม่ได้ ตอนนี้การให้ทานจริงๆเราต้องมีอุเบกขาเอาไปแล้วเราก็เฉยไม่เสียดายในมัน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้ทานอย่างเดียวบารมีทั้ง10ประการครบถ้วน เป็นว่าขบวนความที่เราจะสร้างความดีนะถ้าสร้างเป็นการสร้างบารมีมันสร้างทีเดียวพร้อมกัน และความดีทั้ง10ประการนี้ต้องทำให้ได้ทุกวันประจำใจอยู่นะพระเณรทุกองค์ อย่าไปหลงดีหลอกๆไม่หมดเวลาหมดซะแล้วนี่สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี